บ้านวิชาเยนทร์ หรือบ้านหลวงรับราชทูต ตั้งอยู่ทางเหนือของวังนารายณ์ราชนิเวศน์ และวัดเสาธงทองทางตะวันตกใกล้กับวัดปืน และทางตะวันตกใกล้กับเทวสถานปรางแขก สร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2228 เพื่อใช้รับรองราชทูตชาวตะวันตกที่มาเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่อมาสมเด็จพระนารายณ์ได้พระราชทานที่พักอาศัยนี้ให้แก่พระเจ้าวิชาเยนทร์ สมุหนายกชาวตะวันตกในราชสำนักสยาม ณ เวลานั้น ในพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพนรัตน์วัดพระเชตุพนระบุไว้ว่า ส่วนเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ผู้ว่าราชการที่สมุหนายก ได้ก่อตึกสี่เหลี่ยมอันใหญ่แลตึกเวียนมีกำแพงแก้วล้อมรอบเป็นที่อยู่ แลให้ก่อตึกปิจุตึกคชสาร แลตึกฝรั่งอื่นทั้งหลายเป็นอันมากตำบลที่ใกล้วัดปืน บ้านหลวงรับราชทูตแบ่งได้3ส่วน ด้านตะวันออกเป็นบ้านพักของคณะทูตชาวฝรั่งเศส ส่วนด้านตะวันตกเป็นบ้านพักของเจ้าพระยาวิชาเยนทร์ ขุนนางชาวกรีก และท้าวทองกีบม้าภรรยา ส่วนกลางเป็นที่ตั้งของโบสถ์ของคริสตศาสนา ที่สถาปัตยกรรมเป็นแบบเรเนซองส์ผสมสถาปัตยกรรมไทยแห่งแรกของไทยและของโลก